มาแล้วครับคู่นี้ครับ คู่ค้ำของรายการครับโต้งศักดิ์ ศิษย์จ่าต้อย พบกับทางด้านก้องนภาศรีมงคลครับก้องนภาต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์ด้วยครับ สนุกดูเดือดแน่นอนครับคู่นี้โต้งศักดิ์ ศิษย์จ่าต้อยหรือนายสุชาติรากแก่นครับอายุ 23 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตรครับจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับค่าตัว 25,000 บาท ส่วนก้องนภาครับหรือนายปฐมพงษ์ชอบประพันธ์ครับอายุ 21 ปี จากอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับค่าตัว 35,000 บาท ก้องนภานี่ต้องบอกว่า มาซ้อมอยู่กับเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ โต้งศักดิ์นี่ครับ นามสกุลเดียวกับบานเย็นรากแก่นนะฮะเป็นหลานของบานเย็นรากแก่น เอาละครับมาชมกันเลยครับยกที่3ว่ากันไปกรรมการอุดมดีกระจ่างครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที รูปร่างนี่ใหญ่กว่าแน่นอนครับก้องนภา สถานการณ์นะครับ2 ยกเป็นทางด้านก้องนภาได้เปรียบ 2-1 ครับใหญ่เหลือเกิน โต้งศักดิ์เดินหน้าตี โอ้โหยัดไส้สวนมาเลยครับก้องนภา โต้งศักดิ์ไม่สนใจแล้วครับตีลูกเดียวครับ ตีขวางแทงขวางแทงครับ เข้าไปปล้ำโต้งศักดิ์เล็กกว่าก็จริงโอ้ยมีต่อยท้องด้วย อ้าว ไม่ยอมแล้วครับเด้งตีเข่าขวาไปอีกทีนึงโต้งศักดิ์เข่าซ้ายก็มา ก้องนภาแทงสวน นี่ครับดวลกันเข่าแล้วครับวงในใครจะแน่กว่ากัน รัดคอตี แม่โต้งศักดิ์เริ่มทำได้น้ำได้เนื้อครับ กระทุ้งเข้าไปสู้กัน ต่อยขวา โอ้โหมาเป็นชุด โต้งศักดิ์ทั้งหมัดทั้งเข่าครับแต่ก้องนภาก็มีลูกโต้ครับ ไม่ได้ปล่อยให้ทำฝ่ายเดียวเหมือนกันเอาต่อยขวา ดันก้องนภาเข้าไปติดเชือกครับแล้วตีเอาหมุนมาตีคืนบ้างก้องนภาโอ้โห ดอกนี้ครับทำได้ดีครับก้องนภา พลิกมาแล้วเสียบเลยครับ ตีเอาแล้วครับโต้งศักดิ์ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับตีเข่าซ้าย จังหวะบดๆเข้าไปกรรมการอุดมแยกออกมาใหม่ แลกเข่ากันโอ้โหคู่นี้นี่เข่าทั้งคู่ครับ ล็อกได้ตีเข่าซ้ายโต้งศักดิ์ โดนเป็นโดนแต่ขอคืนแล้วเสียบลูกนี้โอ้โห แม่จัดหนักจัดเต็มครับ หมดยกที่3ทำได้ดีครับ ยกนี้โต้งศักดิ์ครับ สถานการณ์ที่พลิกกลับมาเป็นโต้งศักดิ์ได้เปรียบ3-2ครับ โอ้โหเอาละยกที่4เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยครับ ไปครับโต้งศักดิ์ยังใช้สูตรเดิมแต่ก็เข้าคาคราวนี้ไม่ยอมให้ตีฝ่ายเดียวตีเข่าสวนมาเข่าซ้ายเข่าขวามาหมดแล้วครับ โอ้โหเร้าใจจริงๆครับดวลเข่ากัน เดี๋ยวก็รู้โอ้โหก้องนภา3ดอก โต้งศักดิ์มีสวนกลับไป โอ้โหดูใหญ่เหลือเกินครับก้องนภาโต้งศักดิ์ตีเข่าซ้ายบิดมาตีเข่าขวาสวน ก้องนภาเริ่มอาศัยความได้เปรียบตรงนี้ครับ โอ้โหกระทุ้งได้ 3-4 ดอกเลยครับนานๆทีโต้งศักดิ์จะโต้ เอาละมาใหม่ครับโต้งศักดิ์ กระทุ้งเข่าซ้ายครับก้องนภาดูครับตีทีนี้ตี 3-4 ดอกเลย โอ้โห แทบไม่ต้องโต้กันเลยครับโต้งศักดิ์โดนไปชุดใหญ่ ว่าชุดนี้นี่พิเศษเลยครับไข่2ใบครับคุณผู้ชม มาทีนี่ โอ้โหมาเป็นชุดครับ ตี ขีบมาโยกมาตีอีกทีทำราคา กรรมการอุดมดีกระจ่างครับแยกออกไปใหม่ ต่อยขวาโต้งศักดิ์ก้องนภาบอกไม่สะเทือนแล้วครับตีขวา โต้งศักดิ์พยายามจะบดจะเบียดเข้าไปครับแต่ก้องนภานี่สวน เข่าตลอดครับ เหมาครับต้องบอกว่ารับเหมาเลยครับยกนี้ โต้งศักดิ์เดินมาโดนเข่าครับ ไหนครับเดินหน้าต่อเนื่องโอ้โหมีหมัดครับสุดท้าย แม่ แต่ตอนนี้ครับทางด้านก้องนภาครับพลิกสถานการณ์ครับกลับมาได้เปรียบ3-1นี่ครับลิตเติ้ลโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับหัวหน้าคณะ เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ มาต้องมา train อยู่ข้างเวทีเลยครับ กรรมการอุดมแยกมายกท้าย บนเวทียังสู้กันได้ครับโอ้โหโต้งศักดิ์มีหมัด ความเป็นไปได้อยู่ก้องนภา3ช่วงตัว บดเข้าไปโต้งศักดิ์โอ้โหแต่ก้องนภาดูครับ เข้าไปหาแกยากเหลือเกินครับ เดินต่อเนื่องครับโต้งศักดิ์ตี เอาแล้วแยกออกมาก้องนภายังเดินครับต้องเอาให้ขาด รัดเอวตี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 โอ้โห 3-4 ดอกนี่แหละครับ เอาซะสะใจเลยทีเดียว โอ้โหดูครับ ก้องนภาวันนี้เข่าโหดมากๆเลยครับ โต้งศักดิ์พยายามเอาต่อยหมัดมี หลอกล่อมีหลอกล่ออย่าทำเป็นเล่นไปครับก้องนภา เดี๋ยวจะไม่งามครับ แม่ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นครับ ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับโต้งศักดิ์ต้องต่อยหมัดโอ้โหลูกนี้ถีบส่งท้ายเลยหรือเปล่า เอาแม่ต่อยนี่เฉียวไปเฉียวมานะ ดูครับช่วงปลาย ก้องนภาไม่ปะทะแล้วครับเอาปลอดภัยแล้วครับ แม่โดนโต้งศักดิ์ต่อยเฉียวไป2ทีนี่เสียวเลย นี่ครับต้องกอดเอาไว้ หมดยกสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ พยายามเต็มที่แล้วครับ สำหรับโต้งศักดิ์ครับ มีก้องนภาก็มั่นใจแล้ว กรรมการอุดมดีกระจ่างรวบรวมคะแนนและชูมือให้กับทางด้านก้องนภาศรีมงคลเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนโต้งศักดิ์ศิษย์จ่าต้อยไปครับด้วยคะแนน 49-47 2 เสียงแล้วก็ 49-48 1 เสียงเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาชมอีก2คู่ครับรองคู่เอกพนมรุ้งเล็กขวานเพชรแล้วก็คู่เอกนำรายการศักดิ์สุริยาขวัญข้าวรับรองมันครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
เป็นฝ่ายน้ำเงิน